สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ฮานอยวันนี้นะฮะหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ภารกิจด้วยแล้วก็ ช่วงตรุษจีนด้วยนะฮะ วันนี้ก็ กลับมาอีกแล้วนะฮะสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ27นะครับ อันนี้ผลของเมื่อวานนะครับ16442นะครับ แล้วก็มาหาของวันนี้กันนะครับ6 8 7 8 7 7 8นะครับ3 4 9 1เด่นเลข7นะฮะ มาดูฝั่งนี้บ้างหน่อย 1 0ไม่มีนะเลข6มี1 2ครับเลข4 1 2 3นะครับ เลข7 1 2 3 4 5 6โอ้ เลข8นะครับ1 2 3 4นะครับ เลข3นะฮะ1 2ตัวเลข2 1 2โอเคได้มาแล้วชัดเจนนะครับ7 8แล้วก็4เด่นที่เลข7นะครับแล้วก็แบบนี้เลยนะฮะ4 7 8นะครับ4 7แล้วก็8นะครับ4 7 4 8 7 8นะครับ เด่นเลข7นะครับ4 7 7 8นะครับ เด่นที่เลข7นะฮะ ส่วนตัวคู่เลข7นะครับ 1 2 3 4 6 7 8 9นะฮะขาดเลข0กับเลข5นะครับแค่นั้นเองนะฮะ มีทั้งหมด8ตัวนะครับ เลขคู่เลข7นะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ อากาศเย็นนะครับช่วงนี้ 2-3 วันวันนี้หนาวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ส่วนเลขไทยเดี๋ยวค่อยทำนะฮะยังไม่ได้ทำเลยนะครับเลขไทยนะฮะ รออีกสักนิดนึงนะครับ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ